มาแล้วกัน มาแว่ซื่อๆนี่ มาว่าไกลดอกเลยมาวัน มาผู้เดียวไม่มาครับ มา เดี๋ยวมากับ
มาแล้วครับโตเกียวนะครับ กำลังใส่ไส้หวานครับ ช่วงนี้อร่อยนะครับโตเกียว ได้การแล้วครับ กำลังกรอบๆเลยครับมาแล้วครับ นี่ วับนะครับ ไส้หวานอย่างเดียว อันนี้จะโรยไข่ให้ครับ ตอนนี้ใส่ไข่นะครับ CP นะครับ ของแท้ครับ หมูไม่ใส่ครับอันนี้ไส้ไข่นะครับ ได้เลยครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ
อยากให้ไปไทยอันวางเงินหน่อยยาก เนาะ
<laughs> วุ่นวุ่นหมดแล้ว
กูยังนึกว่าเงินให้ไปเลยสิ
งานเปล่าดิ
เดี๋ยวน้ำบ่ทันเดี๋ยวมันหลายก็หลาย
มาเจ๊งโตเกียวเร็ว หายากที่เวลามือ สิ ต้องได้กินสมใจแล้วครับ ไอ้โมดได้พาไปใส่เอิญมาบาทนี่คอยที่ ออกไปแล้วเฮ็ดแล้ว มาสั่งไว้แล้วเด้
บ่มีผู้ไปนำผู้เฒ่าเลย
หมูหวานไข่ไข่สองใบนะครับ ลงปุ๊บ ลงอีกนะครับใส่ไข่ ไม่ใส่ไส้กรอกนะครับใส่ไส้ไข่นะครับ ใส่แต่ไส้ไข่นะครับเพราะว่าคนกินไม่ใส่ไส้กรอกต้องใส่ไส้ไข่ให้ครับ นี่นะครับ ครับแมน เติมเครื่องปรุงลงหน่อยครับ พริกไทยโรยหน้าครับซอสพริกคงไม่ต้องนะครับ ซอสพริกไม่เอานะครับอันนี้ไม่เอาไม่ใช่ครับอันนี้ไม่เอานะครับซอสพริกกลัวเผ็ดใช่ไหมครับ เอาหมดบาดเดี๋ยวนั่ง ใส่ไข่นะครับอันนี้ไส้กรอกครับ ไส้กรอกครับอันนี้ไส้หวานนะครับ ไส้หวาน ไส้หวานไส้กรอกไส้หมู หมูก็มี
500ปันกันหมดเนี่ยนั่นน่ะ
เนี่ยมันสะใจเลยนี่เห็นไหม
เขามาว่า